ยุทธศาสตร์การพัฒนาส่งเสริมการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เทศบาลตำบลตลาดไชยาดำเนินโครงการและกิจกรรมด้านการเมืองและการบริหาร เป็นกระบวนการสำคัญที่จะผลักดันให้การบริหารงานด้านต่างๆ ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นจึงให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล จึงดำเนินงานโดยประชาชนในพื้นที่ มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมมือปฏิบัติ และร่วมตรวจสอบในการพัฒนาท้องถิ่น อีกทั้งปรับปรุงประสิทธิภาพการบริการประชาชน โดยการจัดให้มีการพัฒนาศักยภาพ บุคลากรของเทศบาลเป็นประจำทุกปี เทศบาลตำบลตลาดไชยา ให้ความสำคัญกับการสร้างองค์กรให้เป็นองค์กรที่น่าอยู่ บุคลากรทุกคนมีความสุขกับการทำงาน หรือ Happy Workplace ซึ่งเป็นแนวคิดหลักที่มุ่งการดำเนินงานกับกลุ่มเป้าหมายหลักคือ คนทำงานในองค์กร ที่ถือเป็นบุคคลสำคัญ และเป็นกำลังหลักของทั้งครอบครัว องค์กร ชุมชน และสังคม โดยเทศบาลตำบลตลาดไชยา มีโครงการด้านยุทธศาสตร์การพัฒนา ส่งเสริมการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี อาทิเช่น 1. โครงการจัดงานรัฐพิธี วันสำคัญของชาติ และกิจกรรมปกป้องสถาบันของชาติ เพื่อให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และถวายราชสักการะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. โครงการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลตำบลตลาดไชยา เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชน มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมมือปฏิบัติ และทุกชุมชนมีแผนพัฒนาในการพัฒนาชุมชนของตนเอง 3. โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเทศบาล เทศบาลตำบลตลาดไชยา เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่าองค์กรจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ผู้ที่มีส่วนผลักดันสำคัญก็คือบุคลากรนั่นเอง ศักยภาพของทุกคนย่อมส่งผลต่อศักยภาพขององค์กร หากพนักงานทุกคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ย่อมทำให้องค์กรนั้นมีประสิทธิภาพตามไปด้วย ดังนั้น การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร จึงเป็นภารกิจจำเป็นขององค์กรตลอดระยะเวลา 4 ปี เทศบาลตำบลตลาดไชยา ได้จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร เป็นประจำทุกปี 4. โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พุทธศักราช 2540 เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ตามพรบข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2540 สามารถให้บริการประชาชนเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งองค์กร และมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 5. โครงการอบรมทัศนศึกษาดูงานของผู้นำชุมชน แกนนำชุมชน และพนักงานเทศบาล เพื่อร่วมพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เทศบาลตำบลตลาดไชยาดำเนินโครงการเพื่อให้แกนนำในชุมชน มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง เกิดกระบวนการเรียนรู้และพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน และชุมชนมีศักยภาพในการบริหารจัดการตนเอง แกนนำชุมชนนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้กับงานของตนเอง และชุมชนได้เป็นอย่างดี ก่อให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน ในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน